สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ ชาวจังหวัดจันทบุรีแห่เติมน้ำมันคึกคักนะคะ หลังปตท.บางจากประกาศลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิด สอง บาท ยกเว้น อี แปดสิบห้า นะคะ ลด ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ดีเซล หนึ่ง บาท มีผลตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ที่ศูนย์บริการน้ำมันและแก๊สโซฮอลมีผู้ขับขี่รถสาธารณะและรถส่วนบุคคลต่างนำรถไปเติมน้ำมันและแก๊สโซฮอลกันอย่างต่อเนื่องท่ามกลางสภาวะน้ำมันโลกราคาลดลงแทบรายวันขณะที่การประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ได้เห็นชอบให้ปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแยกเป็นน้ำมันเบนซินและน้ำมันแก๊สโซฮอลทุกชนิด ลดลงลิตรละหนึ่งบาทยกเว้นน้ำมันแก๊สโซฮอล อี แปดสิบห้า และน้ำมันดีเซลลดลงลิตรละสามสิบสตางค์มีผลตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมนี้ โดยการปรับลดเงินส่งเข้ากองทุนส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและน้ำมันแก๊สโซฮอลทุกชนิดลดลงลิตรละสองบาทน้ำมันแก๊สโซฮอล อี แปดสิบห้า ลดลงยี่สิบสตางค์และน้ำมันดีเซลลดลงลิตรละหนึ่งบาท การลดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเบนซินและน้ำมันแก๊สโซฮอลทุกชนิดลงลิตรละหนึ่งบาทและเมื่อรวมกับค่าการตลาดที่มีอยู่อีกหนึ่งบาทดังนั้นราคาขายปลีกหน้าสถานีบริการน้ำมันปรับลดลงราคาสองบาทซึ่งค่าการตลาดต้องให้ผู้ค้าพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้งส่วนน้ำมันดีเซลก็คาดว่าลดลงหนึ่งบาทโดยราคาใหม่ที่ปั๊มปตท.สาขาท่าช้างจันทบุรีเป็นดังนี้เบนซินเก้าสิบห้าราคาสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าราคาสามสิบบาทสี่สิบแปดสตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดราคายี่สิบแปดบาทสี่สิบหกสตางค์ต่อลิตร อี ยี่สิบ ราคายี่สิบเจ็ดบาทสิบหกสตางค์ต่อลิตรและราคาน้ำมันดีเซลยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสตางค์ต่อลิตร อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมถึงสิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหรือตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มาบริหารประเทศจนถึงรัฐบาลปัจจุบันราคาปลีกน้ำมันเบนซินในประเทศปรับลดลงถึงสิบสามครั้งลดไปลิตรละเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์อยู่ที่ราคาลิตรละสามสิบเก้าบาทสามสิบหกสตางค์น้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดปรับลดลงสิบหกครั้งลดไปลิตรละแปดบาทสี่สิบสตางค์อยู่ในราคาลิตรละสามสิบบาทยี่สิบแปดสตางค์ดีเซลปรับลดลงจำนวนหกครั้งลดไปลิตรละสองบาทสิบสตางค์อยู่ที่ราคาลิตรละยี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบเก้าสตางค์ส่งผลให้ตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนนำยานพาหนะเดินทางมาเติมน้ำมันกันอย่างต่อเนื่อง